อ้าวชื่ออะไรจ๊ะ
บวชเลยก็ได้ แต่ไปส่งเขากลับมาแล้วเราก็ไม่ต้องรอศีล
กิระนาปีปัญหาชีวิตคืออะไร
มาซื้อให้ลูกชายค่ะ
ลูกชายคนไหน
เสียไป17 ปีแล้วค่ะหลวงพ่อ
นี่มาถามว่าลูกชายที่เสียไปแล้วอยู่ดีอยู่ร้ายยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดา คนเป็นแม่ชื่อกิระนา ต้องการถามว่าลูกชายของตนเองที่เสียชีวิตไปแล้วบัดนี้มีความสุขความทุกข์ที่ภพภูมิใด
ชื่ออะไรท่านเอ๋ย
ชื่อนายเทพนิมิต
เทพนิ เทพนิติค่ะ
นะ
เทพนิติ
เทพนิติ นิติ
ทิติ
เทพ
เทพนิติ
นิติ
นิติ
ครับ
อ๋อเทพนิติ
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนา
11 ปี
ตายไป ตอนอายุ11ปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
ตายไป17ปีแล้ว
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
ถูกอุบัติเหตุรถชน
ที่ไหนกันเล่าแล
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ที่กระบี่ที่
อยู่กระบี่ใช่ไหม
อุบัติเหตุค่ะกระบี่ค่ะ
กระบี่
เด็กผิวคล้ำใช่ไหม หัวหยิกหรือไม่เล่าหนา
ค่ะ
หัวเตียนเตียนหยิกนั่นแหละครับ
ไม่หยิก
ใช่ไหมหนาเอ่ย
ค่ะ ค่ะนิดหน่อยหยิกหยิก
ใส่เสื้อยืดมีหมายเลขใช่ไหมเล่า
ไม่ค่ะ
ตอนตายอ่ะ
ก่อนตายไม่ได้ใส่เสื้อยืดค่ะ
ไม่ใช่
ใส่เสื้อแบบเป็น
เป็นนักกีฬาเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เป็นนักกีฬาเลย
เสื้อที่เขาใส่มีตัวเลขไหม
ใส่เสื้อแบบเสื้อเชิ้ตอะค่ะ
ตายไปตอนอายุ11ขวบยังเด็กน้อยอยู่เลย
ไม่มี
ไม่ได้หมายถึงใส่ตอนตายที่ชอบใส่นั่นแหละหนา
เสื้อที่ชอบใส่
อ๋อค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
อยู่บ้านอยู่ไหนไปไหนชอบใส่เสื้
เสื้อยืดค่ะ
อยืด
ค่ะ
เห็นเป็นเช่นนั้นแหละครับ
ยังติดใจเสื้อยืดอยู่หรือ อ้าวตายไป17ปีแล้วตอนนี้อยู่ดีอยู่ร้ายอย่างไรบ้าง
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนาเด็กคนนี้หมดอายุขัยแล้วครับเห็นเขาหนาเปลี่ยนภพภูมิใหม่แล้วเอ๋ย
ลูกเธอไปเกิดแล้ว
เพราะกรรมเก่าท่านเอ๋ยจึงให้ตายเลยนั่นแหละหนาจึงต้องตายด้วยนั้นแหละครับเป็นชาติสุดท้ายหนาของเขาแล
อ้าวเขาตายมาด้วย การมีอายุสั้นอยู่หลายปีจนกระทั่งหมดเวรหมดกรรมในชาติที่ผ่านมานี้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเห็นหน้าตาผ่องใสเลยนั่นแหละหนาเด็กไปเกิดใหม่แล้วสิครับ
อ้าวเรียบร้อยท่านี้แม่อยากจะขอสร้างกุศลอะไรให้ได้ไหม
ก็ได้แหละท่านแน่รักษาศีลแท้นั่นแหละนะ20 วันได้ไหมล่ะครับ
ได้ค่ะ
ทำให้ลูกรัก20วันได้ไหม
ได้ค่ะ
20วันให้ลูกเทพนิติ ได้เลยพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมภายในอาทิตย์นะคะอาทิตย์นี้ค่ะ
ภายใน 1สัปดาห์นี้
ค่ะ
ภายในอาทิตย์นี้ครับ
ภายในสัปดาห์นี้
ค่ะ
ครับผม
ไปปฏิบัติธรรมที่พัทลุงนะคะ
โอเค
หลวงพ่อเจ้าค่ะขอไปปฏิบัติที่พัทลุงเจ้าค่ะ
ไปได้เลยอยากไปไหนก็ไปตั้งใจปฏิบัติละกัน
ค่ะค่ะ
เอาชุดขาวสองชุดน่ะท่านเอ๋ย ปล่อยสัตว์เลยให้ด้วยนั่นแหละหนา ปล่อยเต่าสัก5 ตัวแหละครับหอยขมหนาสัก5 โลแหละท่านแล สังฆทานหนึ่งชุดแหละท่านเอ๋ย ให้รู้เลยเป็นเช่นนั้นแล
เธอไปจัดเตรียมข้าวของแล้วก็ไปถวายพระที่เธอจะไปบวชตามนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไปได้